สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง SeriousHobby และผม Nowhere วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง film simulation ของ Fuji นะครับ ไอตัวกล้อง Fuji เนี่ย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจุดแข็งมันคือ film simulation เนาะ แล้วก็เราจะเจอคำถามในกลุ่มกันอยู่แล้วว่า เออ film simulation เนี่ย เราเอาไปใช้กับไฟล์ RAW ของมันได้ไหม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันจะแสดงผลทันทีกับไฟล์ JPEG ที่เห็นกันหลังกล้องเลยว่าเราใช้ film simulation อะไร มันก็จะเป็นสีตามที่เราเลือกไว้ ตอบคำถามง่ายๆเลยนะครับ ก็ทำได้ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือใช้โปรแกรมช่วยนะครับ ผมใช้ตอนนี้เป็น Lightroom ซี สี่ นะ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเราจะทำได้ยังไงก็คือเปิดไฟล์ RAW ของมันเนี่ยเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เปิดเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูตรงหมวดโปรไฟล์ ตอนแรกมันจะเป็นโปรไฟล์สีของ Adobe อยู่ เราสามารถเลือกได้ Adobe เองก็จะมีหลายสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ film simulation เนี่ย เรามาดูที่เรียกดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่ปรับกล้องให้ตรงกัน ผมไม่แน่ใจว่าของที่เป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะ แต่ว่าของผมภาษาไทยมันใช้คำนี้แหละ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่ให้มา ก็น่าจะเกือบครบที่ Fuji มี แต่อันใหม่ๆ ไม่แน่ใจว่าใส่มาหรือยังนะครับ อันนี้ผมสมมุติผมเลือกเป็น Provia Standard ตรงช่อง Profile เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Provia Standard แล้ว หลังจากนั้นผมก็สามารถ Setting ปรับ Setting ตามการแต่งภาพของผมได้ทั่วไป ว่าเราอยากจะได้อะไรแล้วก็ปรับตามนั้น แล้วหลังจากนี้ก็หลังจากปรับเสร็จแล้วก็ Export ตามปกตินะครับ